สวัสดีจ้าพี่น้องมากินตำแตงตำแตง ต้มหน่อไม้ฝรั่งค่ะสีขาว กับข้าวสวยฮ้อนๆตำหมักแตงกันเสร็จแล้วนะจ๊ะมากินด้วยกันนะคะ แต่ละมือบ่มีหยังหาแต่แนวกิน อืม กินโลดพี่น้อง กินจังซี่บ่อ้วนดอกกันบ่ อ้วนบ่ เจ้าว่าอ้วนบ่เนี่ย ข้อยว่าบ่อ้วนเด้ แม่นบ่ อืม อืม หน่อไม้ฝรั่ง อืม ช่วงนี้ใครจะมาเที่ยวเยอรมันนะคะ หน่อไม้ฝรั่งก็จะออกแล้วค่ะ หน่อไม้ฝรั่งสตรอเบอรี่เชอร์รี่นะคะ เพื่อจะมาเที่ยวเยอรมันนะคะให้รีบมาช่วงนี้นะคะหน้าร้อนผลไม้ออกเยอะแยะมากเลยนะคะ คุณจะได้กินทุกอย่างที่คุณ อยากจะกิน เชอร์รี่สตรอเบอรี่ แอปเปิ้ล ช่วงหน้าร้อนผลไม้ก็จะออกเยอะมากค่ะ เราสามารถไปเก็บ ไปเก็บเองได้นะคะก็จะมีสวนให้เปิดเก็บ เปิดเสรีให้เก็บ แล้ว ค่าเก็บ ค่าเข้านี่ก็ไม่รู้ว่ากี่กิโลนะคะไม่รู้ว่ากี่บาทกี่ยูโรนี่ค่ะ มาเลยค่ะช่วงนี้ คุณสามารถเข้าไปเก็บได้กินได้ แล้วแต่คุณต้องการค่ะ เพราะว่าที่นี่เขา ยังไงล่ะ ให้เปิดเก็บนะคะ มาเลยค่ะมาเลยมาเลยมาเลยช่วงนี้ละมาพากันมาเลยค่ะ อืม ครับ